และตอนนี้เรากลับมากับช่วงที่3กับเนื้อคู่ออนทีวีกับช่วงเนื้อคู่สไลด์อ่ะ
มา สไลด์อีกแล้ว
อยากจะมาสไลด์เหรอ แอบเช็ด
เช็ดอะไรเช็ดหญ้าเช็ดหญ้าติด
น้ำลาย เช็ด
เยอ
อะไรกัน
น้ำลาย
ะ
เฮ้ยอ่านเนื้อคู่สไลด์เดี๋ยวก่อนฟิลรอแป๊บนึงได้ปะขอถามปุ่นอีกนิด
ได้
อ่ะ
นึงเข้าบ้านเมื่อ
อ่า
ว่ามา
ไหร่
เข้าบ้าน
ไอ้บ้านอะไรนะชื่อบ้านอะไรอ่ะ
เข้าบ้านไทย Sexy Angel วันที่1มกราเนี่ยแล้วออกมาอีกทีคือวันที่15เมษาคืออยู่ไปเลย 3 เดือนครึ่ง
ไม่ใช่ ฉันถามว่าแกเข้าบ้านคือย้ายแกเข้าบ้านเมื่อไหร่
ไลฟ์
เฮ้ยฉันเห็นในเฟซบุ๊กเด็กคนนี้เป็นอะไรที่แบบ
หนีออกจากบ้านนะ
ไม่ใช่เป็นเด็กที่โดนยายด่าตลอดเวลาจ้า
ไลฟ์ ไม่ปกติแบบ
แล้วทำไมถึงรู้ว่ายายด่า
ฉันดูเฟซบุ๊ก
แล้วทำไมยายมาเล่นเฟซบุ๊กเหรอถึงได้รู้
โอ๊ยไม่
ไม่คือแบบเป็นเล่าไงเล่า
ยายด่าว่าอะไรบ้างอะแกพูดเองดีกว่าฉันไม่อยากจะด่าฉันไม่อยากจะเผา
ก็แบบก็แบบเออก็นอนตักยายอยู่ยายถามปุ่นมึงตอแหลเหมือนใครอะ
โอ้
อันนี้ฉันชอบมากฉันชอบมาก
แล้วก็แบบก็หันมา
แล้วต่อ
จะให้พูดเหรอจะดีเหรอวะ แล้วแม่ก็สวนขึ้นมาโอ้ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยก็เถียงกันแล้วแม่ก็บอกเออพี่ก็บอกว่าโหก็เหมือนอะไรอย่างงี้เออเหมือนแม่แหละก็แบบเหมือนกันทั้งบ้านเนี่ยอย่าให้พูดเลยอะไรอย่างงี้
เหมือนแม่แหละ
นั่น
เออ
ดีๆนะบ้านนี้เฮ้ยบ้านนี้เขาดูแบบ
ดูกลมเกลียวกันดูกลมเกลียวกัน
มันเป็นการกัดจิกที่สนุกอ่ะ
อ่า
ดูรักอ่ะ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริง
ไม่ ได้กัดเพราะเกลียดนะ
แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงด้วย
คือคืนไง
แต่คึกคืนมากแล้
เออ ใช่
วนี่อันนี้มากลับเข้าช่วง3ฟิลมีเรื่องอะไรให้พูดแต่เดี๋ยวฉันจะมีเรื่องสไลด์ไอเกี่ยวกับเรื่องคอนเสิร์ตอะไรที่ฉันไปจัดมาด้วย
อ่า
อืม
เพราะมันเป็นครั้งแรกฉันไปจัดกับเปิด
เออ เออจริงๆ
อืม
ฉันเป็นหนึ่งในทีมเปิด
เออตอนเนี้ยแอมมี่กับไอด้าเขามีปัญหากันเออจริงๆนะ
คนเยอะวันนี้สนุกเยี่ยมไม่แก
อืม
อ่า
ก็คอยอ่านด้วยสิทำไมแกต้องบอกให้ฉันอ่านเองล่ะ
นี่
แกก็แบบสวิตช์สมองอ่านสิ
เอ้ยถ้าอยากสนุกจริงๆโทรเข้ามาจริงๆเลย
อ่า
โทรเข้ามาเพื่อ
เออเอามาวัดเอามาวัดกันเลยว่าเออใครมาแน่กัน
มาด่ากัน จริงเฮ้ยรายการเรา MC เราจะหากันแบบนี้
อ่า
คือใครด่ากับฉันอยู่รอดก็รอดไงก็ได้เป็น
เอาคือเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ใครไม่รอดก็เดแอร์ตายจะตายอ่ะฟิลมา
โอเค
อ่ะกลับเข้าเรื่องนะครับ
ตัดเข้าฟิลมาทำการบ้านอะไรมาเอาน้ำเสียงให้สนุกนะแก
อืม
อ่ะ
ฮัลโหล
อีบ้า
โอ้ชอบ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 
เออเจ๊มันมีข่าวว่าแอมมี่กับไอด้ามันเลิกกันจริงปะ
อ่ะมา เขา
เฮ้ยแต่แอมมี่มันเหมือนจะเจ้าชู้เลยนะ
จะพูดมัน ก็ชีวิตเขาแต่ว่าเขาก็บอกว่าอยู่ห่างกันมา1
อืม
เดือนละ
ใช่
อืม
แต่ว่าเขาก็ตามง้อ
จะสงสารลูกอะลูกลูกน่ารัก
ไม่แต่ฉันบอกได้เลยนะจ๊ะแบบว่าสำหรับผู้ชายเจ้าชู้อันนี้บอกให้เป็นทริคแบบว่าควรจะรู้เอาไว้
ลูกน่ารักมากเลย มันมีเสน่ห์
อ่ะให้จดไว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 ้
ไม่ พูดไม่ ขนาดนั้นหรอกผู้ชายเจ้าชู้บอกไว้เลยนะคะชะนีขาให้ตายยังไงทั้งชาตินี้สันดานแบบนี้ก็ไม่หายจ้ะ แต่มันแค
เอ้ย่
นี่ค่ะมันแค่เวลาที่เขาแต่งงานไปหรือว่าคิดจะ
ครับ
อืม
จริงจังเขาไม่หายก็จริงแต่เขาจะทำให้มันเนียนขึ้นค่ะ
บ้าแต่ผมได้ยินว่าผู้ชาย
โอ
อ้าว
เจ้า
้
จริง
ชู้เนี่ยเขาจะแบบพอแต่งงานไปเขาจะรักเมียหวงเมียเลยนะเจ
ย
โอ้ยก็ทำให้มันเนียนขึ้นไง
๊
ได้
อ๋อเหรอ
ไม
เนียนขึ้นก็ไป่คบกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันไง
เฮ้ย
เอ้ยแต่
เออ
ฉัน
เข้าประเด็นจริงๆดีมาก
ว่าผู้ชายเอาอย่าเอาเป็นว่า
<laughs>
มันคบกับผู้ชายด้วยกันก็ดีก็จะได้เป็นชานีที่รักที่สุดอ่ะอ่ะดิ
ก็
อ้าวเสียดุลการ
เออ
เมียจ๋าวันนี้
ค้าเสียดุลการค้าดิ
ไม่เสีย
เมียจ๋าวันนี้พี่ติดประชุมกับเพื่อนนะกลับดึกดึก
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรดีเลยอ่ะดีดีอ่ะ
ดีเลย จะไปเที่ยวมั่งเหรอคะ
มีนัดผัวมาไปบาร์โฮสแป๊บหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเออดีดีดีอ่ะต่อ
<laughs> เจริญพวง อ่า
แล้วไงแล้วแค่นี้เหรอจะจบแค่นี้ไม่ได้
อืม ไม่แต่เรา
อ๋อ
ฉันจะเล่นแกต่อ
ว่าแบบ ผู้ชายที่แบบว่ามีแบบมีเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังรักครอบครัวยังดูแลครอบครัวได้เราว่ามันก็โอเคแล้วนะถ้า
อ่ะ อืม
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายไม่มีเรื่องผู้หญิงแล้วผู้ชายมีเรื่องผู้ชายไง
เออ
อ้าวไง
เข้าวนเข้าตัวเองทำไมเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
วนเข้าตัวเองทำไมเนี่ยอ่า
<laughs> เอาก็อยากรู้ไงเอ้ยจริงๆจริงๆ
ทำไมคือสรุปว่าแกตอบฉันมาอีกที
เฮ้ยจริงๆพี่
ไปตกผนึกมาหรือยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆคือเจอกับตัวไง
เออ
อ่า
แฟนแฟนของเพื่อนเป็น
สรุปว่าเดี๋ยวนี้การเป็นเกย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นด้วย เป็นด้วยฮอร์โมนเป็นแบบ ตั้งแต่เกิด
อยาก
เฮ้ย
หรือ
ลองไง
มันมีหลาย
อยู่ดีๆแม่งแบบเฮ้ยติดใจว่ะ
มันมีหลายทางไงมันมีหลายทาง
อะไร
แล้วเวลาโลกแตกอะเราก็จะได้แบบว่าไม่สูญพันธุ์ไงพี่
เออฉันว่าสูญพันธุ์นะถ้าเกิดว่าชะนีกับผู้ชงไม่ผสมพันธุ์กันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
เราก็ยังอยู่รอดถ้าโลกแตก
ก็ไปรู้มาไงว่า พ่อของแฟนแฟนเพื่อนอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ครับ
เป็นช่างตัดผมชลาชน
อ่า
แยกห้องนอนกับ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่
เออเออ
สมมุติดิสมมุติว่าเป็นเดี๋ยว
สมมติ
เออสมมติสมมติว่าเป็น
โดนฟ้องหรอก
เออ
ช่างตัดผม
เออ
อ่า
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยคัดไม่ทันแล้วรายการสด
ไม่เออต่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 อ
อ่ะ
อ่าอ่า
แยกห้องนอนกับแม่
อืม
แม่จับได้ว่าวันหนึ่งพ่อพาผู้ชายเข้าบ้าน
เออ
อ่า
อ่าทำไง
อืม
ลูกทำไง
ลูกทำไง
เจเป็นลูกลูกทำไง
ก็เพื่อนพ่อเมา
เออ
เออ
เพื่อนเอ้ยแต่ฉันก็ไม่เอาอยู่ดีว่ะฉันไม่พวกแบบผัวเดียวเมียเดียวไงเออแบบ
แต่
อืม
รักครอบครัวแบบผัวเดียวเมียเดียว
ช็อกไหมอ่ะช็อกไหมช็อกช็อกช็อก
แล้วครอบครัวไหนครอบครัวไหนครอบครัวเราหรือครอบครัวเขา
อะไร ไม่รู้
<laughs> กำกวมอีกแล้วเจ๊มา
เออแต่ชีวิตฉันแม่งอะไรก็ไม่รู้แบบแม่งมีแต่เข้ามาคนที่แบบว่า
คนมีเจ้าของแล้วเข้ามาหาเจ๊
เออแล้วก็มากันจ้ามาทำไม
ไม่ เฮ้ยแต่จริงนะเว้ยเจ๊คนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ยมันจะจีบง่ายกว่าจริงไหม
มากูก็ฉันก็ไม่ได้ยุ่ง
ก็มีคนเดียวไง
ไม่นะมาฉันก็ไม่ยุ่งนะ
มีศัตรูแค่คนเดียวไง
อ๋อจริงจริงจริง
เอ้ยแต่มา
เออ
จริง
ฉันก็ไม่ยุ่งนะจริงๆ
เหรอ
เออมาฉันก็ไม่คบ
เฮ้ยแต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคนมีเจ้าของแล้วอะ
เออ
เออเอาเถอะ
แล้วถ้าสมมติเขาเข้ามาแล้วเจ๊ไม่รู้อ่ะ
เอาเถอะ ฮะ
ถ้าสมมติเขาเข้ามาแล้วเจ๊ไม่รู้ว่ามีเจ้าของแล้วอ่ะ
อ๋อกูก็โง่ไง ก็โง่ไง
อ๋อเหรอ
เออก็โง่แค่นั้นไม่มีอะไรมากกว่านี้จบเอ้ยแล้วนี่เออ
เวน
ญี่ปุ่นน่ารักจังเลยบางทีอ่านเองได้ไหมอ่านเองได้ไหม
เอ้ ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เออญี่ปุ่นอะไรจังเลย ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้บอกจะดูไงจะดู
ไม่ใช่เจ๊กำลังขึ้นไงบอกญี่ปุ่นน่ารักแล้วฉันล่ะแล้วฉันล่ะแล้วฉันล่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะเพราะว่า
อ๋อ <laughs> มีถือตบมือ
ฉันสวยแบบตายตัวอยู่แล้ว
เอา แล้วเวลาญี่ปุ่นเข้าบ้านจะติดตามไงอะ
อะไร
ก็
ถามเขาสิกันมาถามอะไรฉันล่ะ
ไม่คือจะบอกว่ามันจะโปรโมทอีกทีเดือนธันวาคม
อ่า
ครับ
ซึ่งมันออนไลน์ทั่วโลกอะไรอย่างนี้
อ๋อก็จะได้ดูเซ็กซี่
อ๋อ
เออ
เซ็กซี่ใช่ไหม
ใช่ก็แบบ
ออนไลน์ทั่วโลกก็คือ
ออนไลน์ทั่วโลกคือโลกของโลกนี้และโลกหน้า
โลก
<laughs> แล้ว
ของญี่ปุ่นคนเดียว
โลกนี้และโลกหน้า
เออโลกนี้และโลกหน้าโลกปัจจุบันมีโลกปัจจุบันก็มี
ออนไลน์ทั่วโลกจริงๆเออ
อ่า
เออเฮ้ยแล้วขอเมาส์
อืม
ยังไงครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าตัวดูอยู่หรือเปล่าแต่ว่าก็อยากจะด่า
ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
คอนเสิร์ตล่าสุดใช่ไหม
อ่าขอชื่อย่อได้ไหม
เอาชื่อเต็มเลยดี กว่า
Hurt Lock Hurt Lock Hurt Lock
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอ
ที่เพิ่งไปมาใช่ปะ
Hurt Lock ใช่ใช่ใช่อันนี้ขอบอกหน่อยแบบภาคภูมิใจมากเลยว่า
ยังไงครับ
เออ
เปิดเอเจนซี่เพราะชื่อนี้เนี่ยเพิ่งได้ก่อนมีคอนเสิร์ตแบบไม่กี่วันจริง
อ๋อนี่คือเอเจนซี่เจ๊เลยชื่อเฮิร์ตล็อก
ๆไม่ใช่ของฉันไม่ใช่ของฉันเป็นของเพื่อนทำด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ
ใช่แบบมีคุณพร้อมมีหลายคนมีติ๊กมีแบบว่าหลายคน
อ่าอ่าอ่า
ไปคนเดียวหรือไปกับกิ๊กเนี่ย
คือมันไม่มีใครเลยสักคนเลยดีกว่า
อืม
แล้วอีกอย่าว่าไปกับกิ๊กเลยแบบว่าไปโชว์โง่
ยังไง ทำไมอ่ะยังไงยังไง
คือ มีวงอะไรบ้างนะRetrospect และ
เออ
โลโมโซ นิก
Sweet Mullet
อืม
อ่า
แล้วก็ Lomosonic ใช่ไหม
โมโซนิก
วงล็อกหมดเลยนี่
แล้วฉันก็ไม่รู้จัก
โหกำลังดังเลย อ้าว
แล้วก็แบบว่ามีหนึ่งในสมาชิกของ Sweet Mullet จะ add มาจะ add ฉันมา
เอ้ยโห
แล้วตอนแรกฉันก็นึกว่า
ฮอตเลย
เฮ้ยจะมาเปิดบูธขายหมวกไงเพราะว่าเปิดบูธขายของ
อ่า
อ่
อ่า
เพราะว่าฉันไม่ลงในเว็บเพจเขาไว้แล้วตรงนั้นอ่ะมันมีเขียน
า
ในเบอร์ชัวร์ว่าสนใจเปิดบูธอะไรเงี้ยก็ติดต่อ
ครับ
เออ
อ่า
มันก็เนียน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 ตลอด
อ่า
อืม
แบบแล้วเข้าใจ feel กูปะ
เออ
มีชวนดูคอนเสิร์ตด้วยนะ
เออเออ
อืม
ชิบหายมารู้ตอนสุดท้ายส่งเว็บมาแบบว่าอะไรวะเว็บเพจขายหมวกขายอะไรช่างแม่งเหรอ
เออครับ อ๋อคือยังไงจะ
ก็นึกว่า
เออ
ให้หมวกมาให้เจ๊เปิด
กล่าวว่าขายของกล่าวว่าขายของ
แล้วพอกูนั่งดูไปดูมาเอ้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้วเว้ย
เออแล้วทำไง
ไอ้เหี้ยน้ำตากูเริ่มมาแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยกูโง่นี่วะกูโง่กูโง่กูโง่เฮ้ย ใช่วะใช่วะถามเอ้ยพิมพ์ถามไปสรุปแม่งใช่ป่ะเฮ้ย
แล้วก็พลาด
ไม่แกเป็นปะแกจะมัน แม่งมันไม่ใช่แค่อายนะเว้ยมันไม่ใช่แค่มันโง่มันแบบแบบ
เป็น
คือยังไงมันโมโหมันโมโหตัวเอง
เออ
เฮ้ยมัน
เลย
แกเข้าใจป่ะแบบเหมือนชวนเขาไปดูคอนเสิร์ตเขาเองอะ
ครับ เออ
และเจ้าตัวก็ยังมีการมาพูดอีกว่า
เออ
ว่า
แบบเฮ้ยวงนี้ศิลปินวงนี้น่ารักไม่เยอะชอบวงนี้โอ้ยโอ้ยชิบหายไปว่ากูเราสงสัย
อ่า อ่าอ่า
ไม่อีกอ่ะเออ
ตั้งแต่แรกแล้ว แบบ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรเขา
ฮะ
เอ่ยชื่อเลยไหม
ชื่ออะไร
จำไม่ได้แล้วเออ
ชื่อตี
วงอะไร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 
Sweet Mullet ค่ะ
เอ
อ่า
เออ
แล้วอยากให้กูสไลด์เพิ่ม
อ
คนจริงเว้ยคนจริงเว้ย
ป่ะ มีการมาถามอีกจ้า
ยังไงครับ
ซาดิสกับมาโซคิสแตกต่างกันยังไง
เออ
เออ
เอาไปล่ะเอาไปล่ะเดี๋ยวกูจะเผา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่
จะโทรเข้าทำไง
โอ๊ยเวลาแค้นทีแล้วแบบว่า
ติดตามรายการ
ติดตามรายการตลอดหนึ่งแนนปทุม
ขอบคุณคร
น่ารักม
ขอบคุณครับ
ับ
าก
โอ้น่ารักจริงเลยอ่ะ
ค่ะ
น่ารักสุด
ไม่ติดตามตลอดแล้วรู้หรือเปล่าว่ารายการเรามีแค่วันไหน
เฮ้ยเขาก็ต้องรู้แหละเขาถึงได้ดูเราอยู่ไงแหม
<laughs>
นี่เอ้ยป่านนี้เบอร์ฉันก็ยังไม่ขึ้น
เออ อะไร
ป่านนี้เบอร์ฉันก็ยังไม่ขึ้น
อ๋อคือเจ๊จะหา MC เอทาเลนมาเทปหน้าใช่ไหม
ใช่ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเธอตอนนี้ก็เริ่มแรดหางานเดี๋ยวทำงานนอกอย่างเดียว
อ่า
ๆอืม
เริ่มรับงานนอก
อ่า อ่าอ่า
เออ
เพราะมันมีงานนอก
เอ้ยกลับมา MS ต่อดี
อะไร
MS ต่อดี
MS อะไร
ซาดิสมาโซคิสอะ
เออ
ยังไม่จบเลยเรื่องนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะบางทีฉันเปิดนี่ไง 0838158579
เออ อ่าอ่า
โทรเข้ามาเลยตอนนี้เลย
โทรเข้ามาตอนนี้เราจะถก
โทรเข้ามาตอนนี้ก็จะเปิด speakerphone แต่ไม่เป็นไรโทรเข้ามาเบอร์จัดการก็ได้
เราจะมาถกกันเรื่องของพี่เบลกันระหว่างซา
อ่
มา
ดิสกับมาโซคิส
าและ
แกคือบางทีฉันเปิดประเด็นให้อ่ะ แกก็ควรจะแบบว่า
อ่า
รู้อะความรู้รอบตัวขอวัด skill หน่อยสิ
ซาดิสก็คือ
ซาดิสคือ
ซาดิสคือพวกที่แบบว่าชอบทำคนอื่นแบบชอบ
แต่ฟาดแต่ฟาด
โซ่แทรกกุญแจมือ
ใช่ไหม
อ่า
มัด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 ตัว
แล้วก็อยู่ในกลุ่มที่แบบ
เอ
ชอบเห็นชอบเห็น
อ
เทียนลนเทียนลน
เออ
คนอื่นเขาแบบเจ็บปวดอะ
เจ็บปวดส่วน
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มาโซคิสก็จะแบบว่าแบบชอบได้รับความเจ็บปวดเองอะไรอย่างนี้
อาทิเช่น
อันนี้เช่นแบบว่าพี่เบลชอบให้แบบว่าโดนแบบอ๋อตีฉันสิตีฉันสิอะไรอย่างนี้
เจ
อีบ้าบางทีฉันก็ไม่ต้องเดินไปบอกนี่โอ้โหเข้ากับหน้าฉันมากเลยอะทำไมมัน
ตีฉันสิตีฉันสิ
เฮ้ย
ดูเข้ากับหน้าฉันทำไมแกไม่ยกไปเรื่องส่งเรื่องสักหรืออะไรอย่างนี้
อ๋ออ่ะได้สักก็ได้เหมือนกันตีฉันสิไงแบบตีฉันสิตีฉัน
จะได้เข้าประเด็นจะ
เออ
สิ
ได้เข้าประเด็น
จิ้มนั้นสิจิ้มนั้นสิ
อ่ะเออ
นี่ไงก็เหมือนแบบ
สักอย่างนี้ไง
ต่อไป
อ๋อเบอร์บางทีเบอร์ก็อยู่นานเกินไปรู้สึกเหมือนประชดประชัน
เอาเขินเขินไงเขินไง
เออ
เขินอะ
แล้วมีคนโทรเข้าไปจีบเยอะยังอ่ะ
เหมือนจะกระโปรงมาปิ่นอะโอ้ทำไมชอบโทรมากันเวลากลางคืนวะ
กี่โมง
อ้าว
แบบเป็นปีเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ารับไหมก็รับแต่รับแล้วด่า
อ่ะกี่โมงกี่โมง รับแล้วด่าแล้วรับทำไมสงสารเขา
ฮะเขาจะได้รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยในชีวิต
เออ
นี่ไงกิ๊กเกิ๊กผู้
เออ
ถามเขาหรือยัง
ชมผู้ชายหายหมดเลยไง
ไม่มันไม่มีอยู่แล้วอะ
นี่เขาโทรมาตอนกลางคืนไงชวนออกไปกินข้าวต้ม
โอ้ แกบางทีเสียงหื่นก็อยากจะชวนไปเตะบอลแต่เตะไม่เป็นอ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะเข้าเรื่องสัก
อืม
อ่ะ
เปลี่ยนประเด็นเปลี่ยนประเด็นเปลี่ยนเวลาจะคุย
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วโอเคโอเคโอเค
เวลาคุยเรื่องคู่ฉันมันไม่มีเปลี่ยนเถอะ
อ่ะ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 
อาย
ทำไม
อ่ะอ่ะ
เขา
สักทำไมสักทำไมอ่ะ
เรื่องสัก
อืม
อืม
แต่เอ้ยแกเล่าแล้วเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังเล่า
คือมันมีอยู่ว่ามีประเด็นที่ว่าเขาห้ามอะไรนะ คนสักกับคนเจาะหูเรียนเรียน
อาชีวะ
อะไรอาชีวะเออ
อ่า
ในข่าวตอนแรกนะในข่าวตอนแรกทุกคนตีโพยตีพายนะบอกไปก่อน
ในข่าว
ครับ
ต่อ
ใช่แล้วก็นั่นแหละแล้วปุ่นก็รู้สึกว่ามันค่าของคนมันวัดกันที่สัก
มันคงไม่ได้เรียนทางโรงเรียนอ่ะ
เฮ้ยไม่นะแต่ก่
หรืออะไร
อนหน้านี้
เออ
อืม
ก่อนหน้าที่จะเข้าเทปเนี้ยฉันไปอ่านมาแล้วไป
ครับ
เออ
อัปเดตข่าวมาคือจริงๆเขาออกมาบอกแล้วนะกระทรวงเขาออกมาบอกแล้วว่าคือเขาก็ไม่ได้บอกเขายังไม่ได้พูดเลยว่าห้าม
อ่า
เออ
เรียน
อ่า
แต่ว่ามันเป็นเหมือนแต่ละโรงเรียนที่เขาตั้งใจจะออกกฎนี้มาเองว่าเขาไม่อยากรับนักเรียนที่ไม่ใช่ไม่อยากรับแต่ว่าเขาจะใช้มันเป็นเกณฑ์การคัดเลือกเว้ย
เออ อืม
อ่า
อืม
แบบไม่อยากได้แบบกลุ่มสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างนี้คือ
อ๋อคือยังไงคือศักดิ์มีแนวโน้มว่าจะเป็นนักเลงมากกว่าอย่าง
ใช
สักหรือเจาะอะไร
นี้
่
อย่างนี้แบบ
อ่า
เออ
พฤติกรรมแบบอาจจะก้าวร้าวชอบความเจ็บปวดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้คือมันก็แล้วแต่ว่า
เขาบอกว่า
อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ห้ามเขาออกมาบอกแล้วเขาก็ไม่ได้ห้ามเพราะเขา
อ่า
อืม
สนับสนุนอยากให้นักเรียนเป็นเด็กช่างกันด้วย
แสดงว่ามีการตรวจร่างกายดิ
เออ
ก็ไม่รู้ช่างแม่ง
ก็น่าจะมีนะก็น่าจะมีนะถ้าออกมาอย่างนั้น
ไม่แต่
<laughs>
เออ
เอาจริงๆป่ะคือตอนแรกถ้าเกิดว่าฉันยังไม่อ่านข่าวทั้งหมดฉันรู้สึกขึ้นนะเว้ย
ขึ้นอะไรขึ้นอะไรขึ้น
อืม
ฉันไม่มีอะไรขึ้นฉันพูดจริงๆ
อ๋อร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 อ
คือฉันยังไม่ได้ผ่าอะไร
อืม
อาทิตย์หน้าพาสาวๆน่ารักมาอีกนะครับหนุ่มลำปาง
โอ้โหเยี่ยมมากท่านผู้ชมสุดยอดรู้ใจผมนี่นี่นี่
แสดงว่า อะไรมันอยู่ที่คนสมัครมาอยู
อ่า
่
สมัครมาสิ
ดีก็มาแข่งกับญี่ปุ่นเนาะใครไม่ได้ก็ตกไป
เออ เออต่อไปเลย
อ่า
ดีก็สบายอ่ะสบาย
อืม
ฉันก็อยู่อย่างนี้ของฉันแหละ อ่ะแล้วก็แต่ตอนแรกฉันบอกก็โมโหอะ
อืม คุณก็โมโห
ว่าทำไมต้องด่าแต่ฉันไม่ได้โมโหที่เขาบอกว่าไม่ให้เรียนหรืออะไรขนาดนั้นนะเพราะฉันยังอิง
ครับ
อืม
เหตุผล
อืม
แต่ฉันโมโหบางคนอีชะนีบางตัวแม่งจะมาพิมพ์ด่าแบบ
แอนตี้
ด่าถึงขนาดขอโทษนะคุณผู้ชมขอพูดหน่อยนะแม่ง
ถึงพ่อถึงแม่เลย
ว่า
ด่าถึงขนาดเป็นลูกกะหรี่บ้าหรือเปล่าแบบ
คือยังไงด่าคนสักว่าเป็นลูกกะลี
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันปะวะ
โอ้โหเจ๊ขึ้นแทนเลย
แล้วไปด่าว่าเป็นผู้ชายว่าเป็นแมงดาอย่างเงี้ยคนสักแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ย
มันไม่เหมาะกับหนังหน้าน้องแล้วไหมอะกับคำพูด
กะหรี่ไม่ เออ
อย่างเงี้ย
เข้าใจ
อืม
มันไม่น่ารักอ่ะ
เฮ้ยมันออกจะดูเท่นะ
น่าตบปากอ่ะพูดจริงๆ
อืม แล้วเราไม่ชอบคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าอะไรอะคนสักกับคนเจาะ อะไรอะทั่วไป ดูแล้วมันแบบอะไรอะเป็นคนไม่ดีเขาบอกว่า
สกปรก
เฮ้ย
คนกลุ่มเนี้ยเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ในบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
แยกแยะขนาดนั้นเลยเหรอ
เราวะ
อ่า
ไม่คือจริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องยอมรับในส่วนหนึ่งนะเว้ย
เออ
ครับ
เฮ้ยฉันพูดจริงๆฉันเอางี้ฉันพูดเป็นกลางว่าฉันก็สักแล้วฉันก็เจาะแบบอ่ะก็พอตัวอะไรอย่างงี้ก็ชอบ
ไม่ใช่พอตัวหรอกพี่
ทั้งตัวแล้ว
รัก
ทั้งตัวแหละพี่อะ
ล่ะไม่ใช่พอตัวละ
ยังไม่ทำตัวหรอกกูยังเหลือตาขาวให้สักอีก
อ่าอ่า
แล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดสำหรับสถาบันการศึกษาถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเอาอันนี้เป็นเกณฑ์ที่แบบไม่รับคนสักหรือเจาะ
อืม
อ่า
เราก็ลองมองในมุมอีกมุมนึงว่าโอเคอาจจะมันอยู่ใน เขาเรียกว่ามันอยู่ในกฎเกณฑ์ของเขาก็เหมือนโรงเรียนเตรียมทหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เขาก็มีเหมือนกันที่ไม่เอาคนสัก
อ่า
แต่ว่าเขาแค่ไม่ได้บอกว่าเป็นพฤติกรรมก้าวร้าวแต่เขาต้องการให้ดูเรียบร้อย
ครับ
อืม
เท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วที่สังคมมองคนสักว่าไม่ดีหรือเลวอะไรเงี้ยมันเป็นเพราะมันก็ยังมีกลุ่มคนที่รักชอบการสักการเจาะอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ทำสันดานเสีย
อืม แต่พฤติกรรมเป็นอย่างนั้น
เด็กแว้นนะเด็กแว้น
เออ
เออ
มันก็ไม่เกี่ยวว่าต้องเป็นเด็กแว้นเด็กแว้นดีๆก็มีอัน
นะ
งั้น
เนี้ยเห็นปะก็มีแกก็ตี
ใช่เออ
อ่า
ตาเห็นปะ
<coughs> งั้นเราควรจะไปด่าเด็กแว้นที่มันสักใช่ไหม
แล้วตีตาแตก ไม่ควรจะด่าไอ้คนที่สักแล้วคนที่เจาะและสันดานเลวอย่างเงี้ยควร
ก็นั่นไง
อืม
เพราะทำให้ทุกคนแม่งมาด่าพวกกูเนี่ย
เขาอาจจะคิดว่ายัง
เออ
เออใช่
ไม่ อายุยังไม่อันนี้มั้งยังเด็กอยู่
ไม่เกี่ยวน
ไม่
อยากจะแบบ
ะไม่เกี่ยว
เกี่ยวอุ้ยเด็กสมัย
หรือเปล่า
เออ
นี้มันโตไวชิบหายแบบสมอง
โตไวมากเออ
อนุบาลก็มีแฟนกันแล้วอ่ะมันเจอเนื้อคู่อนุบาลแล้ว
จริงเหรอ
เพราะผมก็เจอนะคู่ต่างอนุบาล
จริงๆ
ว่าเดี๋ยวนี้ใช้ iPhone แล้วนะอนุบาล
นะ
โอ
จริง
นั่ง้นั่งแชทโอ้โห
ย
ๆเด็กเดี๋ยวนี้มันเจอเนื้อคู่กันตั้งแต่อนุบาลแล้วบอกเลย
ขอไหว้เลย
เออก็เจอนะคู่ต่างอนุบาลแล้วเห็นแล้วแบบ
เจริญ
มีการบอกรักกันแบบโอ้สวีทวิอะไรก็ไม่รู้แบบ
โอ๊ย โอ๊ยเด็กๆบอกรักกันน่ารักนะแล้วผู้ใหญ่ก็จะมาแบบเอ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เด็กๆแบบน่ารักก็จะตาย
โอ้ยอิจฉาได้ไหมอ่ะ
จริงเหรอ
เออแบบเด็กๆเอ้ยฉันรักเธอนี่คนนี้แฟน
แต่ถ้ามันมากไป
แต่ไม่เหมือน
เรา
มันก็ดูแก่แดดอ่ะ
เราเลย ทุเรศเลย
เออไม่แบบ
ถ้าเป็นคน
ไม่เป็นเราเลยทุเรศมากเลย
อนุบาลสิ
ไม่บางทีก็อยากเป็นเด็กบ้าง
คือมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นเรื่องดีถือว่ามันเป็นเรื่อง
บอกรัก
อ่า
ที่ดีเออ
ฉันสิคะ บอกรักฉันบ้างตอนนี้ทุกคนแม่งดูหน้าจอจะถีบกูบ้าง
<laughs>
ไม่ไหวนะ อ่ะต่อ
อ่า
มีอะไรอีก
มีอะไรคราวนี้
บอกมาไปทำการบ้านอะไรมาอีก
อืม
อ่ะ dead air dead air dead air โชว์แม่งเลยอ่ะ
เดดแอร์เลยอะ dead air เลยอะ dead air เลยอะ
อ่ะดูดิจะไปต่อยังไงอ่ะ
ต่อเรื่องอะไรดีล่ะเอ
เออ
นึก
อ
อ่าอ่าโดนมันกระจังไหมโดนกระจังไหม
นึกไม่ออกเดี๋ยวพาไปพิเศษด้วยอ่ะเอา
โอ้ยดมกระจังลง
เออเดี๋ยวพี่เสกไหมพี่เสกกำลังติดเลยตอนเนี้ยเอาไหม
แล้วอ่ะ
โห
โอ้ดมกันอะเลือกเลยเลือกมาสักเรื่องเลย
อ่ะเฮ้ย
ชอบ
อะไรครับ
อ่านบ้างสิ
รายการมากเลยค่ะดูประจำเลย
ชอบรายการมากเลยค่ะ
เฟิร์น
โอ้
ดูจำเลย
นครสวรรค์
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับนะ
เฟิร์นนครสวรรค์
อยากกินโมจิจังเลย
อ่า
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยจริงๆรายการเราน่าจะทำเหมือนแบบ เฮ้ยรายการช่อง3หรือช่องอื่นเนาะ
คืออะไร
ที่แบบว่ามีแฟนคลับส่ง
ยังไงอ่ะ
ส่งอะ
อาหารอะไรมาให้กินเนาะ
แล้วก็กิน
ฮะ
อาหารอะไร
ดีเดี๋ยวฉันกินให้ไม่ตอน
อาหารแมว
เหมือนแมว
แรก วันนี้จริงๆอ่ะเพื่อนฉันอ่ะจะเอาน้ำพริกมาให้ที่บ้านเว้ย
อ๋อเหรอ
อืม
แต่ว่า แบบนางลืมว่าฉันกินเจ
อืม
เออ
เฮ้ยแต่
ก็ว่าเอามาเลยเดี๋ยวโปรโมทให้
เลิศ ไม่แต่เลิศนะน้ำพริกแบบว่า
ก็อร่อย
คือนางทำจากปกติอ่ะ
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ขึ้นห้างแล้วอ่ะเป็นแบบ
จริงเหรอยี่ห้ออะไร
เปิบ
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 ถ้าเจอเดี๋ยวจะแวะไปอุดหนุน
คือ เฮ้ยเซ็นทรัลที่ห้างเซ็นทรัลแต่ฉันยังไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนบ้างเพราะว่า
เปิบ
ฉันฟังนะแต่ฉันยังไม่ได้จำเพราะปกติ
คือยังไงขายเป็น
ฉันฟัง
ขอฟรีอ่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยใช่ไหม
ฉันไม่จำ
ปกติขอฟรี
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่
แต่ช่วงนี้
เหรอเหรอ
ชอบ
แบบกินเจก็บอกนางแบบแป๊บนึงนะคะยังแบบไม่พร้อมเปิด
เออ
อ่า
ตอนนี้
เออ
ก็เดี๋ยวรอ
โห
หลังกินเจเอ้ยใครอยากได้เปิบเดี๋ยวบอกเดี๋ยว
จะเอามาแจก
SMS เข้ามาเลยค่ะ SMS เข้ามาเลยค่ะ
ไปขอมาให้ เดี๋ยวไปขอมาให้อีกแล้วทำไมรายการเราอย่างนี้
<laughs> ก็ดีแล้วก็ดีแล้วเออ
อยากได้อะไรฟรีบอกค่ะอยากได้อะไรฟรีบอกเดี๋ยวจัดให้
อยากได้ผัวฟรีเมียฟรีอะครับ
โอ
อันนี้กูยังหาไม่
้
มันก็ยากอยู่
ได้เลย เอ้ยที่เปิดมานี่คือไม่ใช่พุงนะเอวนะ
<laughs> เจริญ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่เอว
เจ๊เจ๊เจ๊เอวทำไมเจ๊มีหลายชั้นจัง
อะไร
แรงอ่ะ
<laughs> ถามแทนท่านผู้ชม
ไม่ก็ดูหุ่นดีน่ะ
อ่าเออโอ้โหไอ้เขมวใหญ่เลยเว้ยขมวใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยทำไมขาดูรีบๆ
ก็ดี
เฮ้ยแต่เวลาใส่เสื้อแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นแล้วนึกถึงเนี้ยโบจอยอีกแล้วอะ
<laughs> เก่งเกรง ครับ โบจอย
อะไรอะ
โฆษณาปวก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 
อ่าเฮ้ยรู้ว่ามันน่ารักดีนะ
ฮะ
ผมว่ามันน่ารักนะ
น่ารักชอบฉันยังเคยเดินลิงในรายการเลยเดิน
เออ
อ่า
ไม่คือตอนแรกคุณอึ้งตอนแรกคุณอึ้งแบบโบจอยมาทำอย่างนี้แล้วเหรอจนไปมาเออก็น่ารักดีอ่ะเออ
เป็นเปล่า น่ารักน่ารักน่ารักนางน่ารักสนับสนุนอยู่แล้วทำอะไรถูกกฎหมายสนับสนุนเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
เออ
อะไรอะไรอะไร
เตือนสติ เหมือนกูจะเอาไปกัดเขาเบาๆไม่เป็นไร
โอ้ยไม่เป็นไรแหม
ไม
ได้ยังไงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
่
สมมุติว่าเขาไม่ได้ดูอยู่
ยังไม่เป็นไรหรอกว่ายังไงช่วงนี้หน้าเจเขาไม่มียุ่งแล้ว
เออเออเออ
ไม่ได้เพราะเขาถ้าเขา
เดี๋ยวบาปเดี๋ยวบาป
เดี๋ยวบาป
อื
เดี๋ยวบาป
<laughs>
ม
เพราะ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เจมันต้องเป็นสีเหลือง
อืม
ม้าเป็นสัตว์เป็นสีแดงไม่ได้
อ่าโยงไปโยงไป
อ่
โยนโยนอีกแล้วโยนอีกแล้วโยนอีกแล้ว
เดี๋ยวรายการโดนปิดเดี๋ยวรายการโดนปิด
ไม่ ฉันบอกแบบ เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆแต่รู้กันใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมา
อ่าอ่า
สรุปเอาอะไรโดไหม
อะไรก็เอามาพูดมา
หรือจะเอาช่องสามอีกไหมช่องสามไหมกำลังฮอตเลยตอนเนี้ยทะเลาะกันอยู่เนี่ย
ได้หมด โอ้ยแต่แกเห็นทรายสีเพิง
เฮ้ย
เฮ
เออ
เวอร์ชันล่าสุดปะ
้ยชอบ
เอ อ
ฉันไม่รู้นะทรายสีเพิงภาคที่แล้วฉันรู้สึกว่าฉันสงสารทรายฉันโอเคกับทราย
ภาคที่แล้วปีไหนนะ <laughs>
บางที
จะถามเหมือนกันเพราะยังไม่ได้ดูกำลังอึ้งอยู่มีภาคที่แล้ว
เออยังไม่เคยดูเลยภาคที่แล้วปีไหน
โหย
บางทีการมา
ด้วยเหรอวะ
challenge กูก็ถีบได้
เออ
นานๆทีจะเห็นเจ๊แบบพังงก
ปีไหนเนี่ย
เอองงอยู่เหมือนกันว่ามีภาคที่แล้วด้วยเหรอ
ใครเล่นอ่ะใครเล่น
เออใครเล่น
พี่หมิวลลิตาเ
ไอ
โอ้โห
ฮ้ยแต่ตอนนั้นเพ
าย
โห
ลงก็เพราะ
เฮ้ยคุณละคุณละ
แดดทอแสงมาส่องกระทบสายที่เห็นอยู่เป็นประกาย
เดี๋ยว
ที่มีพลอยเชอร์มาเล่นปะ
เดี๋ยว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 
นุ่นศรีนิทรา
อุ๊ยแสดงว่าเราไม่ทันจริงวะ
พี่สาว
เออเหมือนไม่ทันจริงๆอ่
อะไร
ก็ดูดิทั้งรายการมีเจ๊ทันอยู่คนเดียวอะเจ๊
ะ
เออน็อตบางทีอายุก็ไม่ได้ต่างกันมากอย่ามาเนียนเยอะดิ
ครับ <laughs> เฮ้ยอายุเราก็ต่างกันนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เนี่ ย แบบทุกคนที่เป็นคนดูบอกเลยจริงๆแบบ
ขอแอปเด็กได้ปะล่ะ ว่า
ทุกคนแม่งกวนตีนขนาดนี้แม่งรังแกชิบหายงอนพักเบรก
พักเบรกเหรอะพักเบรกอะ
ไม่ไหวแล้วพักเบรกเบื่องอนปวดหัว
โอเค
บาย